ฝนชุดใหม่เริ่มพรุ่งนี้ รอบนี้มาหลายวัน 21-28 กันยายน 66 อีสานตอนล่าง กลาง ตะวันออก ใต้ รับมือฝนชุดใหม่ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันพุธที่ 20 กันยายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค และในด้านของการพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน รวมถึงการคาดการณ์ฝนชุดต่อไปที่จะเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 21 กันยายนถึง 28 กันยายน พื้นที่ไหนจะมีฝนตกฟ้าคะนองกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ จากที่แอดมินแจ้งเตือนฝนในทุกวัน บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมบ้างในช่วงนี้ หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีน้ำในการทำเกษตรกรรมเลย ยังรอน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าว พืชไร่ พืชสวน นาข้าว ไร่มันสำปะหลัง ไร่ข้าวโพด หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกต่อเนื่อง มีฝนฟ้าคะนอง มีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วในช่วงนี้ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับบ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมศรีสะเกษมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 3 รอบนะครับ รอบแรกไม่นานเป็นฝนรินปรอยประมาณ 10 นาที รอบที่ 2 นะครับ ฝนตกหนักประมาณ 30 นาทีในช่วงเช้า เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับ หลังจากนั้นในช่วงบ่าย เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ฝนตกฟ้าคะนองลงมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ฝนที่ตกเป็นฝนตกหนักตกแรงเลยนะครับ 30 นาทีเลยนะครับ พื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกชุกหนาแน่นเหมือนกับบ้านของแอดมินเอง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งก็ทำให้ในหลายจุดของหมู่บ้าน เริ่มมีน้ำท่วมขังนะครับ เป็นที่ดีอกดีใจ ชื่นอกชื่นใจ ให้กับพวกเด็กๆที่มารอเล่นน้ำกันนะครับ คิดถึงสมัยก่อนที่ตัวเองเคยเป็นเด็กก็มาเล่นน้ำก็สร้างความสุขสนุกสนานเฮฮา อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในวันนี้ 20 กันยายน 2566 กรมอุตุได้ออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 20 กันยายน 2566 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตาก ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคนะครับในวันนี้ ฝนมากที่สุดอยู่ที่ภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออก 60% รองลงมา 40% ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ สาเหตุของฝนมาจากอะไร สาเหตุของฝนในช่วงนี้ไม่เหมือนในช่วงก่อนๆที่ผ่านมานะครับ 1-2 วันที่ผ่านมา สาเหตุอันเนื่องมาจากในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่าง เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ จากที่ 2-3 วันที่ผ่านมา มีกำลังแรงก็อ่อนกำลังลงแล้วนะครับ แต่ปัจจัยที่ทำให้มีฝนในช่วงนี้ คือลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่าง ลักษณะดังกล่าวนะครับ จึงทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงฝนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอีสานทางตอนล่าง และจะมีฝนตกหนัก ดังนั้นนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมน้ำหลากในช่วงนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ โดยจะเริ่มจากเวลาประมาณ 14 นาฬิกา 20 กันยายน 2566 กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ หนองเสม็ด 10.7 มิลลิเมตร ตาพระยา 7.9 วัฒนานคร 10.5 ฝนตกหนัก สระแก้ว 6.6 คลองหาด 8.1 หนองหว้า 6.4 คลองตะเกา 4.4 สอยดาว 12.8 ฝนตกหนัก โป่งน้ำร้อน 9.3 ฝนตกหนัก ชุมแสง 12.8 ฝนตกหนัก แกลง 10.1 ฝนตกหนัก ปลวกแดง 7.7 ระยอง 8.8 จันทบุรี 7.6 ขลุง 5.8 ตราด 5.3 โนนดินแดง 8.8 นางรอง 4.1 ตาพระยา 8 ต่อไป 16 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ ปัว 0.7 พะเยา 3.8 เชียงคำ 1.1 พาน 4.9 เชียงราย 1.1 บ้านแม่อายหลวง 2.2 ชัยปราการ 4.6 เชียงดาว 3.2 ปาย 2.9 แม่ฮ่องสอน 1 เชียงใหม่ 3.5 งาว 1.2 2 3.4 บ้านโอย 3.7 ลำปาง 0.7 แพร่ 2.5 วังชิ้น 0.6 อุตรดิตถ์ 5.6 สวรรคโลก 0.8 บ้านนาตาโพ 3.2 อมก๋อย 4.2 และหลี 2.9 จากนั้น 17 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนอง จะเน้นบริเวณพื้นที่อุตรดิตถ์ 5.6 บ้านสวนป่าศรีสัชนาลัย 11.8 ฝนตกหนัก ทุ่งเสลี่ยม 16.1 ฝนตกหนัก สวรรคโลก 8.5 ศรีสำโรง 4.7 สุโขทัย 3.7 บ้านไผ่ 4.2 ชัยภูมิ 0.4 บัวใหญ่ 3.9 พยัคฆภูมิพิสัย 3.4 บุรีรัมย์ 11 ฝนตกหนัก สุรินทร์ 2.6 รวมถึงพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลในช่วงบ่ายถึงค่ำในวันนี้ระวังฝนตกฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักบางจุดนะครับ ระวังน้ำท่วมขังศรีประจัน 9.2 สุพรรณบุรี 9.5 ฝนตกหนักนะครับสองพี่น้อง 10.2 ฝนตกหนัก กำแพงแสน 12.2 ฝนตกหนัก บางเลน 12 ฝนตกหนัก บ้านทะเลบก 10 ฝนตกหนัก บ้านหัวถนน 13 ฝนตกหนัก นครปฐม 11.3 ฝนตกหนัก นครชัยศรี 8.9 สามพราน 9.2 ฝนตกหนัก บ้านดอนใหญ่ 9.8 ฝนตกหนัก เสาธงหิน 8.2 นนทบุรี 7.7 กรุงเทพมหานคร 6 สมุทรปราการ 6.7 สามโคก 6.9 บ้านโพตะคาน 9.9 ฝนตกหนัก สุพรรณบุรี 9.6 ฝนตกหนัก กาญจนบุรี 6.7 ห้วยกระเจา 3 ไทรโยค 0.8 และห้วยน้ำขาว 4.1 บุรีรัมย์ 11.4 ฝนตกหนัก พยัคฆภูมิพิสัย 3.1 บัวใหญ่ 2.9 และบ้านไผ่ 6.7 ต่อไปเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ 20-21 กันยายน 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ภาคเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมาก เน้นบริเวณพื้นที่ จังหวัดหนองบัวลำภู อุดรธานี กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 29-34 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากในนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากในนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝน คลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40ซึ่งจะเริ่มตกในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันนี้นะครับ บางจุดก็จะมีฝนตกหนัก ขอให้ระวังฝนตกหนักฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาและสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนร้อยละ 60 ส่วนมากเน้นเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ 40 ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ 21 กันยายน จนถึง 29 กันยายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่สามทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ